สวัสดีครับผมโดมสุวรรณนะครับจากสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับวันนี้ได้แวะเวียนมาที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับได้มีโอกาสเข้ามาดูงานของสำนักงานประกันสังคมของจังหวัดระยองนะครับและก็จะมีโอกาสพูดคุยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของสองกองทุนก็คือกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนนะครับและคนที่จะให้ความกระจ่างเรื่องนี้ได้ดีนะครับก็คือหัวหน้าฝ่ายประโยชน์ทดแทนคุณเปล่งสุดาจักรภาคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสองกองทุนนี้มีหน้าที่ในเรื่องของการดูแล
ดูแลลูกจ้างผู้ประกันตนค่ะ
แรงงาน
ค่ะ
แรงงานลูกจ้างที่ประกันตน
ค่ะ
อันเนื่องจากการทำงานและไม่เนื่องจากการทำงานใช่ไหมฮะอันเนื่องจากการทำงานนี้ใช้กองทุนไหนฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าเนื่องจากการทำงานก็ใช้สิทธิ์จากกองทุนเงินทดแทนนะคะ
กองทุนเงินทดแทนอันนี้เนื่องจากการทำงาน
ค่ะ เนื่องจากการทำงานค่ะ
นะครับและไม่เนื่อง
ถ้าไม่เนื่องก็ใช้สิทธิ์จากกองทุนประกันสังคม
นั่นหมายถึงว่าถ้าผมบาดเจ็บจากการทำงานนายจงนายจ้างสั่งผมไปทำงานที่ไหน
<clears throat> อ่า
ผมใช้เงินกองทุนนี้
ใช่
กองทุนเงินทดแทน
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องแยกให้ชัดเจนนะคะ เวลาที่จะขอรับประโยชน์ทดแทนแต่ละกรณี
ครับ อืมแต่แต่ถ้าผมอยู่บ้านมาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของไปจ่ายตลาดรถชนอันนี้ใช้เงิน
อืมๆ ไม่เนื่องจากการทำงานต้องใช้กองทุนประกันสังคม
กองทุนประกันสังคม
ค่ะ
นะครับผู้ชมหลายๆท่านยังไม่รู้นะฮะว่าเงินเนี่ยสองกองทุนบางคนนึกว่าเหมารวมเป็นประกันสังคมหมด
อ๋อ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือ คือถ้า ถ้าสมมติมาโดยที่ว่าไม่ ไม่ ไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ
อืม
มาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยแยกทั้งสองกองอยู่แล้วนะคะ
เออ
ที่จะให้คำแนะนำนะคะ
อืมก็คือพอเข้ามาปุ๊บไม่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะใช้เงินกองทุนไหนให้สอบถามก่อน
เข้ามาปุ๊บเนี่ย อ่า ค่ะ สอบถามได้
อืมฮะ
นะคะแล้วก็อาจจะต้องลงในรายละเอียดนะคะ
ต้องมีแบบฟอร์ม
ก็มีแบบฟอร์มทั้งสองกองทุนนั่นแหละค่ะ
ทั้งสองกองทุน
ค่ะ แต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ย
นะครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าไม่ทราบจริงๆมาถึงเราจะมีประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้
อืม ครับ
นะคะ ก็บอกเขาว่าจะมาติดต่อเรื่องอะไร
ก็ถ้าเนื่องจากการทำงานก็ส่วนหนึ่งก็จะทราบจากฝ่ายบุคคลของผู้ประกอบ่การใช่ไหมแจ้งมา
ใช เขาจะให้คำแนะนำมาแล้วในเบื้องต้นนะคะ
อืม ครับ
แต่บางทีเนี่ยถึงจะให้คำแนะนำมาแล้วก็ยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะ
ฮะ
พอเรามาเจอในหลักฐานลึกๆนะคะ อาจจะเป็นหลักฐานการรักษาหรือว่าอะไรเงี้ย
บางทีมัน มันไม่ใช่
ไม่ใช่
อืมมันไม่ใช่
นะคะ
แล้วบางเรื่องก็ต้องตีความว่าเนื่องจากการทำงานหรือไม่เนื่องจากการทำงาน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องตีความลงไปให้ชัดเจนอีกนะคะ
อืมอืม ครับ เอาเรื่องของกองทุนประกันสังคมนะครับในชลบุรีเนี่ยมีมีนิคมอุตสาหกรรมมีแรงงานเข้ามาทำเอ่อขออภัยฮะในจังหวัดระยอง
อืม ระยอง ใช่ค่ะ
นะฮะมีคนเข้ามาทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืมๆ ใช่ค่ะ
นะฮะตรงนี้เนี่ยมีปัญหาไหมในการใช้เงินกองทุนตรงนี้
อืม ทุกวันนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องของการยื่นแบบประโยชน์ทดแทนจะไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
นะคะ แต่จะมีปัญหาเวลาที่มาใช้สิทธิ์นะคะ
อืม
บางทีหลักฐานไม่ครบถ้วน
ครับ
นะคะ หรือว่าหลักฐานไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นะคะบางที เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ ถ้าเป็นกรณีเจ็บป่วย
ครับ
ที่จะใช้สิทธิกรณีฉุกเฉินไม่ฉุกเฉินนะคะนะคะ
ครับ
เอ่อ เมื่อจ่ายเงินมาแล้วสำรองจ่ายมาแล้วมา มา มาเบิก
อืม
กลับกลายเป็นว่าเบิกไม่ได้เนื่องจากไม่ฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็ ก็จะอาจจะมีปัญหาตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ชี้แจง
อืม
ว่าเพราะอะไรที่ว่าเบิกไม่ได้นะคะ
ครับ
แต่เมื่อเราปฏิเสธไปแล้วเนี่ยก็ยังสามารถอุทธรณ์ได้มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้
อืม ก็คือกรณีฉุกเฉิน กรณีที่พอประสบอุบัติเหตุปุ๊บ แทนที่ผู้ป่วยที่ประกันตนนะครับจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่ตัวเองสังกัดอยู่
ค่ะ ที่เลือก
นะครับ ที่เลือกอยู่
อ่าที่เลือกไว้
นะครับ ไปใช้โรงพยาบาลเอกชนบ้าง ไปใช้โรงพยาบาลใกล้ที่เกิดเหตุบ้าง
ใช่ ใช่
อันนี้ฉุกเฉิน
มันมัน มันจะมีหลักเกณฑ์นะคะว่า
ครับ
เอ่อ กรณีที่ไม่สามารถใช้โรงพยาบาลตามบัตรได้นะคะ
ครับ
ก็คือสามารถเบิกเป็นกรณีฉุกเฉินได้ แต่นี่ก็ต้องดูเจตนาอีกนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยต้องการที่จะไปรักษาที่เอกชนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับมัน อืม
ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่ ไม่ใช่หลักเกณฑ์ค่ะ
ฟุ่มเฟือยไม่ใช่
มัน มัน มันเหมือนมันฟุ่มเฟือย ทำไมไม่เข้าที่ใกล้ที่สุด
อืม
ทำไมถึงไปเลือกโรงพยาบาลเอกชนซึ่งอยู่ไกลออกไป
อืมอันนี้อันนี้เราพิจารณาดูได้
อ่า เราอันนี้เราพิจารณาได้ใช่ค่ะดู
ดูเจตนาของ
ดูเจตนาด้วยแล้วก็ดูประวัติการรักษาด้วย
เอ่อ ครับ
ว่าอาการของเขาเนี่ยถึงขั้นขนาดไหนรุนแรงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
บางราย เอ่อ เคืองตานิดหน่อยหรือว่า
ครับ
เอ่อ เป็นหวัด
ครับ
นะคะ ทำไมถึงไม่เข้าโรงพยาบาลตามบัตร อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะไปอยากเข้าอีกที่หนึ่งที่ว่าใช้สิทธิประกันชีวิตได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื
ก็ต้องดูเป็นรายๆไปค่ะอันนั้นก็คงลงลึกลงไปอีก
มๆๆครับ เรื่องเรื่องประเภทนี้มีมากไหมที่เข้ามาเนี่ย
มีค่ะ แต่ว่าเราก็วินิจฉัยตาม ตามข้อเท็จจริงตามหลักฐานนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็ถ้าเบื้องต้นเนี่ยเราดูแล้ว เออ ไม่ใช่แน่เลย ไม่ใช่ฉุกเฉินนะคะ หรือว่าเจตนาที่จะจงใจที่จะอยากจะไปตรงนั้นจริงๆ
อืม ครับ
นะคะ ไม่ ไม่ ไม่อยากจะเข้าโรงพยาบาลตามบัตรอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะปฏิเสธในเบื้องต้นนะคะ
ครับ มีผู้ประกันตนโวยวายไหม บอกว่าพอไปใช้เอกชนแล้วจ่ายเงินเพิ่มแล้วมาเบิกเนี่ยไม่ได้คืนหมด
เออ โวยวายไหม
อาจจะได้คืนนึง ครึ่งหนึ่งอะไรมีใช่ไหม
นิดหน่อยหรืออะไรอย่างงี้
อารมณ์เสีย
คือ คืออันนี้เขาจะดูตาม ถ้าเขาได้นะคะถ้าเขาได้ก็คือต้องจ่ายตามอัตราที่กำหนด
ครับ
ถูกไหมคะ
อืม
นะคะ จ่ายตามอัตราที่กำหนด ซึ่งตามกฎหมายกำหนดไว้อย่างนี้
คือมีหลักเกณฑ์อยู่แล้ว
มีหลักเกณฑ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ ไม่ ไม่ปฏิเสธหรอกค่ะ ก็คือยอมรับเท่า
ครับ
เท่าที่ ที่เราจ่ายได้
อืม
นะคะแต่ถ้าไม่ไม่
แต่ว่าเราอธิบายเหตุผลให้เขาฟัง
อ่าเราอธิบายเหตุผล ทุกอย่างต้องอธิบายเหตุผลค่ะ ก็พยายามชี้แจงนะคะ
อืมๆ ครับ
ว่ามันไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
หรือที่เราปฏิเสธเพราะอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็พยายามชี้แจงให้เข้าใจ แต่ถ้าอธิบายแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็คงจะต้องมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ได้
ครับ
ก็มีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ
อืม ๆ ครับ
ค่ะ
ครับ มีอีกเรื่องหนึ่ง หลายคนก็ยังสงสัยอยู่ เอ๊ะ อ่า ในเมื่อมี สอง กองทุน เงินกองทุนทดแทนกับเงินประ กองทุนประกันสังคม
อืม
คราวนี้วิธีการจ่ายเงินเนี่ยนะครับ มันไม่เท่ากัน ฉะนั้นหลาย
อืม
ๆ คนก็จะไปเงินกองทุนเงินทดแทนบ้าง ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะมากกว่า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แทนที่จะใช้เวลาไปเออแต่ขณะเดียวกันนายจ้างเองก็ไม่อยากจ่าย
อยากอยากได้ที่มากกว่าใช่ไหมคะ ก็ไม่อยากจ่าย เพราะว่านายจ้างต้องเสียอัตราเงินสมทบในอัตราที่สูงขึ้น
อา ครับ ใช่ครับ
อัตราประสบการณ์นะคะ ค่ะ
อืม ๆ ครับ
ก็ก็ไม่อยากจ่าย อันนี้ก็ต้อง ต้องดู ดูตามข้อเท็จจริง แล้วก็สรุปออกมาว่ามันเนื่องหรือไม่เนื่องจากการทำงาน
ครับ อืมๆ
เราก็ต้องสรุปตามนั้นค่ะ
ครับ
เมื่อเราวินิจฉัยออกมาแล้วว่า โอเค เนื่องจากการทำงาน คุณก็ต้องใช้สิทธิ์จากกองทุนเงินทดแทนตามพระราชบัญญัติเงินทดแทน
อืม ครับ
สองห้าสามเจ็ด นะคะก็ตามกฎหมายที่กำหนด
ครับอย่างนายอย่างนายจ้างเนี่ยนะครับ เห็น ว่า อ่า ได้เก็บเงินสมทบนะครับ ส่งให้กับประกันสังคม เก็บเงินลูกจ้างมาสมทบส่ง
อืม
เก็บเงินลูกจ้างมาสมทบ พอลูกจ้างเกิดอุบัติเหตุ หรือเกิดอันตราย
ไม่แจ้ง
นะครับบอก อ่า ไม่แจ้ง อันนี้ไม่เนื่องจากการทำงานนะเธอประกันสังคมอยู่แล้ว
นั่นแหละค่ะนั่นแหละ
เธอไปใช้สิทธิ์ฟรีอยู่
ค่ะ ทีนี้พอไปใช้สิทธิ์ก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็จะมีปัญหาว่าเป็นเนื่องจากการทำงาน
ครับ
ถูกไหมคะ
อื
เขาจะมีเวชระเบียนปรากฏอยู่ว่าเนื่องจากการทำงาน
มๆ ๆ ครับ
เขาก็ไม่ให้ใช้สิทธิ์ตามบัตรรับรองสิทธิ์
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ลูกจ้างสามารถที่จะ
อืม ปัญหาอยู่ตรงที่ว่านายจ้างไม่แจ้งถูกไหมคะ ถ้ากทสิบหกเนี่ย
เออ
กองทุนเงินทดแทนเนี่ย การแจ้งประสบอันตรายเป็นหน้าที่ของนายจ้างส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
นายจ้างเริ่มแรกเนี่ย นายจ้างต้องแจ้งก่อน
อืมๆ
แต่ถ้าไปเจอปัญหาที่ว่านายจ้างไม่แจ้ง
ครับ
ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งได้
อืมถ้าลูกจ้างแจ้ง
นะคะยื่นเรื่องได้
ลูกจ้างแจ้งที่โรงพยาบาล
ค่ะ
นะครับ โรงพยาบาลรักษาไหม รักษา ยังไงก็ต้องรัก รักษาก่อน
คือเบื้องต้นเขาต้องรักษาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
รักษาก่อน นะครับ แต่ว่าเรื่องของระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างคุยกันทีหลัง
ค่ะ คุยกันทีหลัง
เออ คุยกันทีหลัง
ก็อาจจะมาขอข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
ครับประกันสังคมก็จะเป็นตัวกลางเข้าไปไกล่เกลี่ย
เราก็อาจจะตาม อ่า ถามนายจ้างว่าทำไมอย่างนี้ ทำไมไม่ยื่น ทำไมอย่างนั้นงี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม เพราะว่าพอเกิด อ่า อุบัติเหตุหรือเกิดอันตรายทันด่วนเนี่ย
อืม
ลูก ลูกจ้างไม่มีเวลาแจ้งกับบางทีสลบไปอย่างเงี้ย ลูกจ้างไม่มีเวลาแจ้งให้กับนายจ้าง
คือส่วนใหญ่เข้าไปโรงพยาบาลต้องรักษาให้อยู่แล้วนะคะนะคะ
ครับเออ แต่ว่าการแจ้งนะ ลูกจ้างต้องแจ้งให้กับนายจ้างทราบ
การแจ้ง ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วนายจ้างถึงแจ้งให้กับทางนี้อืม
ใช่ว่าตัวเองประสบอันตรายแล้วนายจ้างก็มาแจ้งที่
ครับ
ประกันสังคม
ที่ผ่านมาในในช่วงรอยต่อเนี่ย
ภายในสิบห้าวัน
การแจ้งเนี่ยมันมีปัญหาไหม มันขาดช่วงไปไหม นายจ้างเบี้ยวไม่ยัง ไม่ยอมจ่ายมีไหม?
เอ่อ น้อยมากนะคะ
ครับ
ที่สำหรับที่นี่นะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาแบบนี้ เราก็จะแก้ไขโดยที่ว่าเราก็ติดต่อนายจ้าง ประสานนายจ้าง
ครับ
นะคะ ว่าขณะนี้ลูกจ้างประสบอันตรายอยู่ที่นั่นที่นี่นะคะ
อืม
แล้วเคสเนี้ยดูแล้วเบื้องต้นมันน่าจะเนื่องจากการทำงานนะ
ครับ
นะคะ อาจจะเรียกเขามาสอบข้อเท็จจริง เชิญนายจ้างมาพบ
ครับ
นะคะ
ครับปัญหาอืม
ก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม
กรณีแบบนี้เนี่ย ลูก ลูกจ้างเขา เขาเคยเห็นนายจ้างมีสภาพแบบนี้ เขา เขาเคยมาร้องเรียนมากน้อยขนาดไหนมีไหม?
น้อยค่ะ
น้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีกรณีตัวอย่างที่มาร้อง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะรู้เรื่อง
มาร้องเรียน
กรณีตัวอย่าง ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมีมานะคะ
ครับ
ถ้าเกิดมีมา เราก็พยายามชี้แจงนะคะ
ครับ
แล้วสุดท้ายถ้านายจ้างยังไม่ยอมยื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ยื่นได้นะคะ ภายใน หก เดือน หนึ่ง
อืม
ร้อยแปดสิบ วัน
ครับ
นะคะ ยื่นแล้วเราก็เรียกนายจ้างมาคุย เชิญมาพบอะไรอย่างเงี้ย ก็ชี้แจงไป ถ้ายังมีปัญหาหรืออะไรก็ต้องดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
ครับ ก็มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
นะครับ แต่ว่าสถานะลูกจ้างที่เขาอยู่ เขาได้รับผลกระทบไหม?
ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
นายจ้างไม่ยินยอมแต่ลูกจ้างจะยื่นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าอาจจะถูกเลิกจ้าง
อืม
ถูกไหมคะ เป็นเรื่องที่ลูกจ้างกลัว
ครับ
นะคะ
นี่อันเนี้ย อันนี้จะจะแก้ยังไงครับตรงนี้
ใช่ไหมคะ อันนี้ยากค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างแต่ในส่วนของเราคือเราก็ต้องพยายามเคลียร์
อืม ครับ คือความรู้สึกไม่ดีต่อกันแล้วอืม
ใช่ นะคะ
นะครับ
ก็พยายามชี้แจงให้เขาเข้าใจว่าอันนี้นายจ้างต้องดูแลลูกจ้างด้วยนะคะเพราะเขาทำงานมาให้กับเราก็เกิดเหตุเพราะว่าการประสบอะไรเนื่องจากการทำงานให้นายจ้าง
อืม ครับ อืม
นะคะ อันนี้ในช่วงที่เขาไม่ประสบอุบัติเหตุอะไรเขาก็ทำงานให้เรา
เขาก็ทำงานให้อืม
ก็ต้องคุยกันให้เข้าใจแบบนี้ใช่ค่ะใช่
เป็นลูกจ้างที่ดีทำงานให้อืม
นะ แต่แต่อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือน้อยมาก
ครับ
นะคะ เพราะส่วนใหญ่เขาก็
คนดียังมีเยอะอยู่นายจ้างดี
มีเยอะมี
ดี ๆ มีเยอะ
ใช่ค่ะ อธิบายเขาก็เข้าใจนะคะค่ะ
ครับ ครับ คราวนี้เนี่ยกรณี อ่า เรื่องของเงินกองทุนทดแทน อันนี้ต้องอธิบายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
เงินตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหน มันถึงเป็นเงินกองทุนที่จะมาดูแล
อืม
อ่า คนที่เป็นลูกจ้าง
อืม
ครับ
สำหรับกองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะคะ คือตามกฎหมายกำหนดว่านายจ้างที่มีลูกจ้างหนึ่งคนขึ้นไปถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็เป็นกิจการที่ไม่ได้รับยกเว้น
อืม
มีหน้าที่ต้องมาขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม
ครับ
นะคะ ภายใน สามสิบ วัน เมื่อมาขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ย
ครับ
เจ้าหน้าที่เราก็จะกำหนด เอ่อ รหัสกิจการ
ครับ
อัตราเงินสมทบให้ว่าคุณจะต้องเสียในอัตราเท่าไหร่
อืม อันนี้ขึ้นกับประเภทกิจการ
นะคะ ขึ้นกับประเภทกิจการ ถ้ามีความเสี่ยงมากอย่างเช่นกิจการก่อสร้างเนี่ย
ครับ
อัตราก็จะสูง
อืม
นะ ถ้ามีความเสี่ยงน้อย อย่างเช่นพวก เอ่อ โรงแรม
ครับ
อัตราก็จะต่ำกว่า พวกรับเหมาก่อสร้าง
อืมๆครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็มีอัตรากำหนดไว้อยู่แล้ว
ครับ
นะคะ เราก็จะกำหนดลงไปว่าอันนี้กิจการนี้บริษัทนี้รหัสกิจการเท่าไหร่
ครับ สูงสุดเท่าไรครับ
นะคะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ?
เอ่อ เมื่อก่อน ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้นะคะแต่มัน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม
แต่มันจะมีนั่นอีกนะคะ ที่ว่าอัตราเงินสมทบที่อัตราประสบการณ์นะคะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับการเคลม
ขึ้นอยู่กับการเคลม ถ้าไม่ประสบ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีลูกจ้างได้รับอันตราย
อ่า
เบี้ย เบี้ย คล้าย ๆ เบี้ยประกันก็จะลดอะไรประประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ลดลงค่ะ
อืม ลดลงแต่ถ้า
ในปีที่ห้า
มีจำนวนเยอะ ๆ อันนี้ก็จะเก็บเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คิดไปตามอัตราส่วน
ใช่ค่ะ ศูนย์จุดสอง ถึงเท่าไหร่ สองเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดสองถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราเก็บสูงสุดแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
ค่ะค่ะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ขึ้นอยู่กับอัตราประสบการณ์ในปีที่ห้านะถ้าสี่ปีแรกนี่ไม่มีการประสบอันตรายเลย
ครับ อืม
ไม่มีการเคลมมาเลยอย่างเงี้ย
ครับ
พอปีที่ห้าอัตราก็จะลดลง
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม ครับ ก็ก็ขึ้นอยู่กับสี่
นายจ้างบางรายถึงพยายามที่จะไม่ยื่นด้วย
ปีแรก ครับอืม
ใช่ไหมคะ
ๆ ครับ อันนี้เป็นเรื่องของเงินกองทุนเงินเงินทดแทนนะครับส่วนกองทุนประกันสังคม
ใช่ค่ะเงินสมทบค่ะ ถ้ากองทุนประกันสังคมเนี่ย
อันนี้ได้เงิน
อันนี้ก็ขึ้นทะเบียนเหมือนกันนะคะ
เงินก้อนนี้ เมื่อกี้นี้เอามาจากนายจ้างอย่างเดียว
ค่ะ เมื่อกี้จากนายจ้างฝ่ายเดียว
อา
นะแต่ว่าถ้าเป็นกองทุนประกันสังคมเนี่ย
เงินกองทุนประกันสังคม อันนี้มาจาก สามฝ่าย
สามฝ่าย
อา
นายจ้างลูกจ้างแล้วก็รัฐบาล
ครับ
นะคะ
ก็สมทบร่วมกัน
ร่วมกัน
นะครับ เป็นเงินกองทุนนี้เพื่อที่จะมาดูแล
ใช่ค่ะ ลูกจ้าง
ลูกจ้าง
ผู้ประกันตนนะคะเอ่อถ้าเป็นกองทุนประกันสังคมเราจะใช้คำว่าผู้ประกันตน
ครับ ในเรื่องของการรักษาพยาบาล ผู้ประกันตนครับ
ค่ะเจ็ดกรณีด้วยกันค่ะ
อืมๆ
นะเจ็ดกรณี
เจ็ดกรณีก็คือ
ค่ะเจ็บป่วยคลอดบุตร
ครับ
ทุพพลภาพ เสียชีวิต ส่งเข้าบุตรชราภาพ แล้วก็ว่างงาน
อืม
เจ็ดกรณีด้วยกัน
ครับ
แต่ละกรณีขึ้นอยู่กับอัตราเงินสมทบ